สวัสดีครับทุกท่านยินดีทุกท่านเข้าสู่ช่อง Hello Sunday นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็จะมาผมก็จะมีของเล่นใหม่มานะครับผมนั่นก็คือที่พักแขนนั่นเองของตรงรุ่นเราเลยนะครับผมมิราจเรามาดูกันบ้างดีกว่าครับว่ามันมีอะไรให้มาบ้างอันนี้ดูที่พักแขนกันก่อนเลยดีกว่าอันนี้จะมีหลายทรงนะครับผมทรง L ทรงสปอร์ตทรงมาตรฐานมั้งอะไรประมาณนี้ครับผมแต่อันนี้ผมเลือกทรง W มา ซึ่งมันจะไม่เหมือนอันอื่นตรงที่มันเลื่อนได้ตรงนี้ อ่า แล้วก็ข้างหลังนะครับผมมันก็อันนี้รุ่นอื่นๆมันก็จะมีนะครับผมก็จะเป็นที่วางแก้วข้างหลัง ออกมายังไง ซึบ นี่เห็นไหมครับ ก็มีช่อง USB ทั้งข้างหลัง และข้างหน้านะครับ นี่ เรามาเปิดดูข้างในกันดีกว่า เปิดมาหนึ่งชั้นอันนี้ก็จะเป็นที่วางของแบบตื้นๆแล้วก็เปิดขึ้นไปอีกได้อยู่อีกทีหนึ่ง ปึ๊บตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กครับจะดูดกันได้อยู่ จะไม่ร่วง นี่จะเป็นที่วางแบบลึกหน่อยจะมีพื้นให้ด้วยแต่ผมสงสัยว่าทำไมไม่แปะไปเลย <laughs> โอเคงั้นก็ปิดไป มาดูตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวฐานนะครับผมเอาไว้ใส่ตรง คอนโซลกลางไอ้ตรงที่วางแก้วนะฮะสวมลงไป นี่ก็จะปิดครอบอีกทีหนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นถุงน็อตที่เขาให้มาก็จะมีน็อตมาให้น็อตแบบนี้ครับผมประมาณสิบตัว ซึ่งใช้ไม่ถึงเลยนะฮะ แล้วก็ตัวค้ำเบรกหลัง นี่ค้ำเบรกหลังเขาเรียกว่าตัวหยุดหยุดรางนะฮะ คือหยุดรางตัวนี้ มาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็สาย USB สำหรับอ่ารุ่นที่มี USB เพราะบางรุ่นเนี่ยเราเอาแบบไม่มี USB ก็ได้นะก็จะมีประมาณนี้ก็เดี๋ยวติดตั้งไม่ยากนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปติดตั้งกันเลยดีกว่าไป เอาละครับผมเรามาทำการติดตั้งกันดีกว่า สำหรับวิธีการติดตั้งนะครับผมผมเลือกที่จะนั่งอยู่เบาะหลังนะครับผมเพื่อที่จะถนัดในการไข ในการติดตั้งมากกว่านะครับผมจะได้ไม่ต้องเอียวตัวอันนี้นะครับผมชิ้นแรกก็นี่มันจะมีเห็นสังเกตไหมครับมันจะมีรูสองรูอ่าเอาฐานใส่ลงไป แบบนี้อืมมันก็แน่นแล้วนะอันนี้ถ้าใครกลัวไม่แน่นนะครับผมก็จะมีรูสองรูเห็นไหมฮะ ก็สามารถเอาน็อตขันยึดให้มันแน่นได้นะครับผมแต่เนี้ยผมจะไม่ขันเดี๋ยวเหตุผลเพราะอะไรที่ผมไม่ขันเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับผมต่อไปนะครับผมก็วางฐานเนี่ยทับลงไป แบบนี้ ให้ลงล็อกกันเลยนะครับผมเอาตัวรางเนี่ยเอาตัวหยุดรางตรงนี้ครับผมตัวใส่เนี่ยให้มันอยู่ข้างหลังแบบนี้นะ โอเคพอเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมแบบนี้เราก็ขันน็อตทั้งสี่รูนี่ ให้ครบนะครับผมทั้งสี่รูโอเคเรามาขันน็อตกันเลย เอาละครับ พอขันน็อตเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาตัวที่พักแขนเราเนี่ยนะฮะมันจะมีรางอยู่ด้านด้านล่างนะครับผมแบบนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย จะฟิตฟิตหน่อยนะครับผมเบาะมันจะเสียดสีกับเบาะหน่อยอ่า อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้สองมือนะครับผม เพราะว่าผมเล็งไม่ตรงเลย ตอนนี้ <laughs> นะขออนุญาตครับโอเคอันนี้ก็ตรงล็อกแล้วนะครับผมก็ดันเข้าไปเลย ดันจนสุดเลยนะครับผมสุดรางดันเข้าไปข้างหน้าจนสุดรางเลย อ่าแล้วก็จะเห็นตัวท้ายแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ตัวกั้นท้ายนะครับผมมากั้น นี่แบบนี้นะครับผม แล้วก็ดันกลับมา โอเค นี่ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็ถือว่าติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผม และต่อไปสำหรับใครที่มีช่อง USB เราก็ไปติดตั้งสาย USB กันไป อ่าครับผม อันนี้ผมก็ย้ายมาข้างหน้าแล้วนะผม อันนี้ก็คือสาย USB ที่เขาให้มา ดูสังเกตที่หัวมันจะเหมือนกันทั้งสองข้างนะฮะ แล้วก็จัดการเสียบเลยครับผม เสียบกับรูไหนก็ได้ครับ ส่วนอีกหัวหนึ่งนะครับผม ก็เสียบเข้ากับตัวจ่ายไฟเลย แบบนี้ อ่า เท่านี้ก็ใช้ USB ได้เรียบร้อยแล้ว เราจะรู้ได้ไงว่าใช้ได้ไหมไม่ได้ อันนี้เดี๋ยวต้องลองสตาร์ทรถครับผม อ่า นี่เห็นไหมครับผม ไฟติดแล้ว แสดงว่าช่อง USB เนี่ยใส่ได้แล้ว อ่า ถ้าผมลองสลับช่อง เห็นไหม ไฟติดเหมือนกัน ก็คือ อันนี้เราจะเสียบช่องไหนก็ได้ นี่แบบนี้ อ่า แล้วก็เอาสายชาร์จมาเสียบช่องที่เหลือได้เลยนะครับผม อันนี้ก็ไว้ตรงกลางก็ได้ สำหรับนี้สำหรับคนขับ อันนี้สำหรับคนนั่งข้างนะครับผม ส่วนข้างหลังก็จะมีเหมือนกันนะข้างหลังก็จะมีอยู่สี่ช่องนะฮะ ก็แบ่งๆกันชาร์จได้ โอเค ก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับวิธีการติดตั้งที่พักแขนนะ เป็นไงครับ สวยหรูไหม อ่า นี่ก็จะเลื่อนได้นะครับผม อ่า แบบนี้ อ่า นี่เดี๋ยวเรามาดูเหตุผลที่ผมไม่ไม่ขันน็อตข้างล่างนะครับผม ก็คือว่าผมสามารถถอดออกได้เลย นะครับผม ยกขึ้นมาถอดออกได้เลย แบบนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่แบบนี้ครับผม ผมสามารถถอดออกได้เลย คือผมไม่ได้ยึดน็อต ถ้าเกิดยึดน็อต ก็คือถ้าจะถอดก็คือต้องไล่ลำดับลงไปใหม่นะ อันนี้ผมไม่ได้ยึด ผมก็สามารถถอดได้ แล้วผมก็สามารถใส่กลับเหมือนเดิมได้ แบบนี้ ซึ่งมันก็ผมก็ดูว่ามันแข็งแรงเหมือนกันนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะ เป็นไงบ้างครับสำหรับวิธีการติดตั้งไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ก็ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้กันด้วยอ่าสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ